ด่านที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าชอบมันเยอะหน่อยก็คือใส่น้ำมันสองช็อตเนาะ ไม่กินเค็มก็คือไม่ใส่เกลือเลยนะคะ ใส่พริก นิดนึงก็คือใส่พริกหนึ่งช็อตนะคะ ส่วนเครื่องครัวจะเป็นกระทะก้นแบนนะคะ อันนี้ ที่ ยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้ากินพริกได้นิดนึง ใส่พริกหนึ่งช็อตนะคะ ไม่ชอบมัน ไม่ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็สดหวานใส่ผงชูรสหนึ่งช็อตนะคะ เครื่องครัวจะเป็นเตาอบนะคะ